สวัสดีวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ หนาวหนาวพี่น้อง ประเทศนอร์เวย์นะคะ ดูนี่นะคะ อยากให้แฟนคลับได้เบิ่งนะพี่น้อง อยากให้แฟนคลับได้เบิ่งนะคะ มาดามอยู่จังใด มาดามWanอยู่จังใด หนาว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  ประเทศนอร์เวย์นะคะ พี่น้องประเทศนอร์เวย์เด้อ ดามให้เบิ่งซื่อดอกพี่น้อง เอาขยะมาถิ่ม เอาขยะมาเท พอดีช่วงสโนว์มันสวยนะคะ สวยงามนะคะ โอ้ย คิดฮอดลูกเด้ คิดฮอดลูกสาวเด้ คิดฮอดหลานเด้ ลูกเขยอยากเห็นสโนว์ก็บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย <sighs> งามบ่ งามบ่ อยู่นี่นะคะ <laughs> บาย